โอ้ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว อุ้ยเหลืออีก4แผ่น เหลืออีก4แผ่นก็จบเสร็จพอดี โอ้พระอาทิตย์
แล้วนะพี่น้องใกล้แล้ว
ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว
ใกล้จะตะวันลับขอบฟ้าแล้ว
น่าจะเสร็จทันพอดี
ใกล้จะเสร็จแล้ว
เนาะน่าจะเสร็จทันพอดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝนก็ไม่มาอย่างดีเนาะ
ฝนไม่มาเลย
โอ้ยอุตส่าห์กลัวลูก
เพราะว่าช่างใหญ่บอกองค์ปู่ไว้แล้วห้ามฝน
เหรอ ก็ลุ้นๆกันอยู่ว่าอุ้ยฝนอย่าเพิ่งมานะฝนอย่าเพิ่งมานะ
เพราะวันนี้จะ มุ้งอลูซิงค์ใหม่
แบบรวดเดียวเลยเนาะไม่ อันเก่ามันได้ต่อเนาะอันเก่ามันได้ต่อนะคะก็เลยรื้อนะคะเอาอันใหม่มาใส่เนาะ รวดเดียวนะคะจบนะคะ เสียงใครเนาะ เราก็ไปดูแลทางด้านหน้านะคะ ไปรดน้ำต้นไม้ดอกไม้นะคะ โอ้โหสร้างบ้านได้ไวจัง ดูสิ นับไม่ถ้วนเลยนะหนึ่งบ้านหนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลัง ห้าหลังโอ้โห เป็นบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านมดส้มเลยนะคะนู่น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  พอดีใบไม้ออกมาก็ทำบ้านใหม่พอดีเลยนะคะเพราะว่าใบไม้ที่มันแห้งมันก็หล่นนะคะเนาะ นี่ สร้างบ้านเหมือนบ้านยูทูบเบอร์เลยนะคะ เนาะ ก็ป๊อกแก๊กแป๊กอยู่เลยนะคะบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะ ทำบ้านอยู่ด้วยกันนะคะเป็นต้นเดียวกันเนาะนี่ เป็นต้นเดียวกันแล้วทำบ้านอยู่ร่วมกันนะคะ เปรียบเสมือนยูทูบเบอร์สายลุงเลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นรังใหญ่หน่อย ส่วนดอกติ้วนะคะ นี่ใบอ่อนมัน ดอกสีส้มๆบานสะพรั่งเต็มต้น ร่วงหล่นลงมาดินนะคะก็กลายเป็นสีชมพูเลยทันทีนะนี่ ใบกระโดนนะคะร่วงหล่นนะคะ นี่นะคะ FC ที่อยากได้ลูกกระโดนแก่ๆนะคะ กระโดนแก่ที่มันปีที่ผ่านมามันก็แก่ไปแล้วเนาะเหลือแต่กระโดนใหม่นะคะนี่ อีกหน่อยก็สุกนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้กำลังใบหล่นแล้วก็ กำลังออกดอกออกผลนะคะ แตกยอดอ่อนเนาะ แตกยอดอ่อนนี่คือดอกกระโดนนะคะ ผลสุกของมันน่ะหวานนะกระโดนนะ แต่มันสุกเขียวนะ มันสุกเขียว แต่สีของเปลือกกระโดนน่ะจะสีแดงแบบนี้แหละค่ะ สีแดงแบบใบแห้งมันนี่แหละค่ะ สวยนะ เอามาย้อมผ้า นี่ ดอกกระโดนนะคะ ดอกมันก็หอมนะ ดอกกระโดนนะ ดอกก็หอม ผลสุกก็หวาน วัวชอบนะคะวัวชอบกินมากเลยนะคะหมากกระโดน รังนกหล่นลงมามีนกไหมเนี่ย มีเจ้านกน้อยอยู่หรือเปล่า ไปดูสิ อุ้ย หล่นลงมา จกลงไปอย่าบอกนะว่าเจองู อุ้ยมันสร้างบ้านยังไม่ทันได้ไข่เลยนะคะ ยังไม่ได้ออกไข่หรือว่ามันจะตั้งไว้ตรงนี้บ่ อุ้ยอย่าทำมันเลยเนาะเดี๋ยวมันจะมาออกไข่อยู่ตรงนี้ เราก็ผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลทางด้านหน้านะคะ แม่ดาซักผ้าเสร็จนะคะ ก็ออกมาดูแลทางด้านหน้าทาง ย่าชิกับป้าไทยบ้านก็เข้าครัวนะคะ เนาะเข้าครัว ปุ๊กับ น้องแอนนะคะ ก็ช่วยลุงช่างนะคะ ยื่น สังกะสีนะคะเนาะ โอ้ยต้นโมนะคะ ทางนี้ ออกดอกมากเลยนะคะ หอมหอมหอมนะคะนี่ โอ้ยดีใจนะคะ เห็นต้นไม้ ออกดอกสวยงามก็ดีใจเนาะ ดาวเรืองที่ปลูกใหม่กำลังฟื้นตัว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจขอคนละ1ไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ